สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอ่านไพ่ความรักของชาวราศีธาตุลมนะคะ ชาวราศีธาตุลมมีมิถุนตุลกุมนะคะ มิถุนตุลกุม ชาวราศีธาตุลมเดือนตุลาคมนะคะ ความรัก ชาวราศีธาตุลม มิถุนนะคะ มิถุนตุลกุม ในเดือนตุลาคมเป็นอย่างไรบ้างนะคะ การอ่านเป็นการอ่านทั่วไป อย่างไรแล้วนะคะ ก็พิจารณาในการรับชมนะคะ โอเค เรามาดูชุดแรก ชุดแรกความรักชาว ธาตุลมนะคะ มี ไพ่3ถ้วย อัศวินถ้วย อัศวิน ไม้เท้า หมอขออนุญาตเปิดไพ่นะคะ ชาวมิถุน ชาวธาตุไฟนะคะ มิถุนตุลกุมนะ พลังงานไพ่นะคะ ที่แม่หมอเปิดวันนี้เนาะ นะคะ เป็นไพ่ ความรัก นะ พลังงานของความรัก ชาวธาตุลม การอ่านนะคะ จะเป็นการอ่านความรักที่อาจจะกำลังคบคุยกันอยู่นะตอนนี้นะ กำลังคบคุยแล้วก็ กำลังคบกันมานานแล้ว แล้วก็กำลังมองดูใจกันนะคะ แต่ว่าพลังงานเนี้ยแม่หมอขออนุญาตอ่านตามพื้นดวง ตามที่พลังงานไพ่ออกมา งั้นแม่หมออาจจะ ไม่ชัดเจนกับสถานะนะคะ ที่ระบุละกันนะคะ มันเป็นพลังงานแห่งความรู้สึกแล้วกันเนาะ เอาล่ะ ชาวธาตุลม คุณมีไพ่3ถ้วยนะคะ 3ถ้วย อัศวินถ้วย 3ถ้วยอัศวินถ้วยนั่นหมายความว่าคุณมีความรักที่ดี นะคุณมีความรักคุณมีความคาดหวังมีความกระตือรือร้นกับความรักครั้งนี้คุณทนุถนอมความรักของคุณค่อยเป็นค่อยไปนะคะอัศวินถ้วยค่อยเป็นค่อยไปค่อยรักษาใจกันไปเจรจาคุยกันมานานอาจจะเป็นสถานะแค่คนคุยก็ได้นะหรือคบกันอยู่ตอนนี้ก็ได้นะคะ3เหรียญเจรจาพูดคุยสื่อสารกันมานะคะคุยกันมาก็นานละ คุณก็มีความกระตือร้นคุณมุ่งมั่นคุณจริงจังกับความรักครั้งนี้คุณมีไฟอะนะคะในสถานะความรู้สึกที่ต่างคนต่างมีให้กันและกันและก็ระยะเวลาที่ยาวนาน เป็นไพ่8ไม้เท้าพร้อมกับไพ่10เหรียญนั่นหมายความว่าคุณคบกันมานานแล้วและก็มีเกณฑ์ที่จะลงตัวนะคะที่จะได้อยู่ร่วมกันหรือว่ามีการวางแผนร่วมกัน นี่คือคุณวางแผนนะจัดการกับความรักของคุณนะคะที่กำลังจะก้าวต่อไป คุณมีความคาดหวังอย่างนั้นนะคุณมีความคาดหวังอย่างนั้นแล้วณตอนนี้เนี่ยนะณตอนนี้นะคะชาวธาตุลมนะ มันเกิดอะไรขึ้น นะคะมันเกิดอะไรขึ้นกับไพ่10ดาบ7ดาบแล้วก็1ดาบ น่าจะมีคนใดคนหนึ่ง นะคะน่าจะมีคนใดคนหนึ่งหรือว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยแหละ นะได้ตัดสินใจเดินจาก เสียใจนะเราต้องมาดูเขาเสียใจแล้วเขาก็จะตั้งใจจะเดินจาก อาจจะเป็นชาวมิถุนที่อยากจะเดินจากตรงนี้ไม่โอเคละกับความสัมพันธ์ แม่หมอต้องบอกกันว่าการอ่านไพ่นะคะอาจจะเป็นการอ่านที่คนกำลังมีปัญหา นะชาวธาตุลม คนชาวธาตุลมที่กำลังมีปัญหาเรื่องความรักหรือว่ากำลังต้องการหาจิ๊กซอว์บางตัวหรือว่าอะไรบางอย่างที่จะช่วยนะคะ ที่จะช่วยแก้ กับสถานการณ์ตอนนี้ที่คุณกำลังเจออยู่นะสำหรับคู่ที่รักกันดีอยู่แล้วนะคะความรักที่หวานชื่นนั้นแม่หมอก็ขอให้คุณมีความรักที่ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะดังนั้นการอ่านนี้ก็ต้องเป็นการอ่านโดยรวมนะอย่าเก็บเอามาคิดอย่าเก็บเอามาเครียดแต่เอาไว้ ดูเป็นแนวทางเนาะหรือว่าดูเป็นเพื่อนแม่หมอไปก่อนก็ได้นะคะสำหรับคู่ที่แฮปปี้อยู่แล้วแม่หมอต้องขอขอบคุณนะคะแต่สำหรับท่านที่กำลังดูอยู่ตอนนี้และกำลังเจอปัญหาแบบนี้ คุณกำลังจะเดินออกจากสถานะตรงนี้ออกมาคุณอาจจะเสียใจหรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งทำให้คุณเสียใจ เป็นอะไรที่ฉับพลันเร็วนะคะนั่นคือ The Tower เร็วโดยที่ไม่ได้ตั้งใจทั้งที่คุณก็รักกันมานานความรักของคุณศึกษาใจกันคบหาใจกันมานานคุณพร้อมที่จะลงตัวแล้วพร้อมที่จะเด่นชัดในความสัมพันธ์แล้วแต่ทำไมนะคะมันหลุดลอยหายไปเกิดจากอะไรนะเดี๋ยวเรามาดูต่อนะคะชาวธาตุลม 6 ดาบ มีไพ่6ดาบตอนนี้ต่างคนต่างเงียบนะ ต่างคนต่างใช้ชีวิตนะ ต่างคนต่างเงียบพักหายกันไป แต่ถามว่าความสัมพันธ์อาจจะไม่ได้ติดต่อกันนะช่วงนี้ ต่างคนต่างเงียบนะ อาจจะบล็อกไปเลยนะคะ ในบางคนในบางท่านอาจจะบล็อกไปเลย แต่ว่าถามว่าต่างคนลืมกันได้ไหม ก็ยังลืมไม่ได้ เป็น10ไม้เท้า จะวางก็วางไม่ได้ยังอุ้มอยู่เลย เดินไปข้างหน้าด้วยความรู้สึกยังโหยหายังคิดถึงนะ ยังมีความรู้สึกยัง มันก็เป็นไปไม่ได้ที่คนเราจะลืมกันง่ายๆเนาะ ดังนั้นนะคะ เรามาดู10ไม้เท้าพร้อมกับ2ดาบแล้วก็6ดาบตอนนี้ต่างคนต่างอาจจะไม่ได้คุยกันแล้วนะคะ เอาละเราไปต่อเลยนะคะ คราวนี้ชุดที่2เนี่ยมันเป็นการเชื่อมต่อระหว่างความสัมพันธ์ของ ชาวธาตุลมนะ เราไปดูตอนว่าตอนนี้เขาคิดอย่างไร เราคิดอย่างไรนะคะ เขาเงียบหายไปเขาบล็อกเราเนี่ยนะเขารู้สึกอย่างไร แม่หมอได้แบ่งไพ่ออกเป็น2ชุดเช่นเดิมนะคะ ชุดด้านบนเป็นเขา ชุดด้านล่างเป็นเรานะ เรามาดูหน้าไพ่ร่วมกันนะคะ แม่หมอได้แบ่งไพ่ นะคะ ด้านบนเนี่ยเป็นเขา ด้านล่างเป็นไพ่ของชาวธาตุลม คนที่ชาวธาตุลมกำลังคบคุยหรือว่ากำลัง เกิดปัญหากำลังต้องการหาวิธีแก้ไขนะคะ เรามาดูกันว่า ตอนนี้เขาคิดอย่างไร ด้านล่างเป็นชาว ธาตุลมนะจ๊ะ แล้วก็ด้านบนเป็นเขาคนนั้นของคุณนะ โอเค เรามาดู ด้านล่างเรามีไพ่1ไม้เท้านะคะ Eight of Wands Justice ความถูกต้อง ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ทำให้คุณสองคน มีปัญหานะคะ แล้วก็อาจจะเดินจากกันไปหรือหลบหายกันไปบล็อกกันไป ไพ่1ไม้เท้ากับ Justice อยู่ในตำแหน่งของชาวธาตุลม แปลว่าที่ผ่านมาคุณคุยกันศึกษาใจกันนะคะ คุยกันทุกวัน มี6เหรียญนะคะ คอยดูแลอุปถัมภ์ช่วยเหลือกันและกัน มีอะไรเป็นที่ปรึกษากันได้ คุยกันได้ ช่วยเหลือกันได้ ด้วยความเป็นคู่รักที่ดีหรือกำลังคบหาใจกันนะคะ เป็นไปในทางที่ดีมาตลอด อยู่ดีๆเนี่ยเกิดปัญหาแล้วคุณก็อยากจะเริ่มต้นใหม่ คุณก็อยากจะขอคืนดีนะ พลังงานของคุณคืออยากขอคืนดีนะคะ ตอนนี้คุณยังมีความรู้สึกที่ยังห่วงใยเขาอยู่ เดินออกไปข้างหน้า เดินไปข้างหน้า แต่ก็ยังอุ้มนะคะ ยังไม่สามารถวางลงได้ หรือฝ่ายเขาบล็อกเราหรือเปล่านะ เกิดจากว่า7ถ้วย และก็4เหรียญเขามีอะไรบางอย่าง มีอะไรบางอย่างที่ถูกซ่อนเร้นเขาไม่ซื่อสัตย์กับเราหรือเปล่าหรือว่าเขาทำอะไรที่มันแบบไม่เป็นเหมือนเดิม ไม่คงความรัก ที่ดีต่อกันอะไรอย่างนี้เนาะทำให้มีถูกซ่อนเร้น ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่โอเคคุณมีความระแวงก็ได้นะชาว ธาตุลมอาจจะเกิดความระแวง คุณก็เลยเกิดความระแวงในตัวเขาเรากำลังมาดูต่อค่ะและความระแวงเนี่ยเขาคิดอย่างไร เขาคิดอย่างไรนะคะเขามี10ไม้เท้าแล้วก็3เหรียญ เขาก็รักคุณนะ3เหรียญคือการเจรจาพูดคุยกันมานานแล้ว10ไม้เท้าก็คือเขาเดินไปข้างหน้าแต่เขาก็ยังไม่สามารถลืมคุณได้ เขายังไม่สามารถลืมคุณได้นะคะเขาเดินจากเขาเดินออกมาจากคุณเขาเป็นฝ่ายที่เดินออกมาแต่ภายในของเขา อยู่นิ่งๆแต่เขาก็ยังคิดถึงคุณอยู่ เขายังคิดถึงคุณอยู่นะคะ และสรุปคือ2ถ้วยนะคะ2ถ้วยกับ9ดาบตอนนี้เขาก็กำลังคิดถึงคุณอยู่ เขากำลังกลางค่ำกลางคืนก็ไม่หลับไม่นอนนะคะยังคิดถึงยังมีแต่ หลายอย่างหลายอย่างที่เขาต้องคิด คุณสองคนมีจิตใจเดียวกัน เขามีความจริงใจให้กับคุณ แต่คุณเกิดความระแวงหรือเปล่าชาวธาตุลม ดังนั้นนะคะคนที่เข้ามาดูตอนนี้นะอันนี้เป็นการอ่านโดยรวมนะคะต้องออกตัวก่อน พลังงานนี้คุณ ควรรับพิจารณานะเพราะว่า2ถ้วยแล้วก็9ดาบแปลว่าเขาอาจจะทำอะไรผิดพลาด เขาอาจจะไม่ได้ตั้งใจนะคะแต่เขาก็ยังรักคุณอยู่เขาเดินไปข้างหน้าเขาเหมือนออกไปจากเราด้วยความเข้มแข็งแต่ว่าในใจของเขายังมีความกังวล เขายังมีความรักที่กับคุณเดินไปข้างหน้าแต่เขาก็ไม่สามารถวางคุณได้เขายังคิดถึงเรื่องราวที่คุณคอยช่วยเหลือคอยดูแลกันมาโดยตลอดชาวธาตุลมอาจจะเป็นฝ่ายที่คอยช่วยเหลือเขานะคะมีถุนตุนกุมคุณอาจจะคอยช่วยเหลือเขาหรือก็ให้คำปรึกษาเขาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยรู้สึกว่าถึงเขาตอนเนี้ยไม่มีคุณเขาก็คิดถึงคุณและเขาอยากจะบอกคุณว่าเขาจริงใจกับคุณเกิดความเข้าใจผิดอะไรกันหรือเปล่านะ7ถ้วยมีอะไรที่ถูกซ่อนเร้นมีอะไรทำให้คุณคิดเยอะคิดหนักไปหรือเปล่าดังนั้นนะคุณเกิดความระแวงในตัวเขานั่นเองนะคะชาวธาตุลมที่กำลังเจอปัญหาสำหรับเขาคนนั้นนะของคุณเขากำลังรอเวลาทำร้านเขารอเวลาการเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่ง เขากำลังรออะไรบางสิ่งบางอย่างเพื่อให้ทุกสิ่งทุกอย่างดีขึ้นเขาพยายามรอเวลาให้คุณใจเย็นรอเวลาที่จะกลับมาหาคุณหรือเปล่าหรือชาวธาตุลมเองอาจจะเป็นฝ่ายที่บล็อกเขาก็ได้นะคะคุณมีความระแวงมากถือดาบเลยแน่นอนนะอุปสรรคปัญหานี่น่าจะอยู่ที่ตัวเราแล้วนะคะที่แม่หมอดูนะโอเคหลังนี้เราไปดูต่อ ขอพลังงานไพ่ช่วยบอกพลังงานของความรักของชาวธาตุลมต่อนะคะ ว่าความรักของคุณสองคนจะกลับมาได้หรือไม่ หรือว่ามีแนวโน้มที่จะอย่างไรนะคะ เป็นอย่างไรเรามาดูกันค่ะ นะ ไพ่ Emperor Emperor มาเนี่ย Wheel of Fortune ต่างคนต่างมีความเชื่อมั่น นะ ตอนนี้ถึงแม้จะเชื่อมั่นอย่างไร แต่ก็ต้องใจเย็นแล้วล่ะ ต่างฝ่ายต่างนิ่ง แต่ต่างฝ่ายก็เหมือนกำลังพิจารณา อย่างอยู่ในที่ของต่างคนต่างอยู่ในที่ของแต่ละฝ่าย แต่ว่าคุณก็กำลังพิจารณา Emperor คือคุณเริ่มจะจริงจัง เริ่มรู้สึกว่า ต่างคนต่างก็ไม่ยอมมีเหตุผลของตัวเองนะ แต่6เหรียญ 6เหรียญคือการเอื้อเฟื้อ การเห็นอกเห็นใจ การช่วยเหลือกันมา คุณคิดถึงสิ่งดีๆที่เขาเคยให้กับคุณมา เกิดไพ่เดทขึ้นมาตอนนี้นะคะ พลังงานของคุณสองคนรู้สึกการช่วยเหลือแล้วทั้งๆที่ต่างคนต่างจริงใจให้กัน แล้วมันเกิดอะไรขึ้นถึงเกิดไพ่เดทขึ้นมา ขอไพ่อีก5ใบค่ะ The Star อัศวินเหรียญ คุณกำลังพยายาม ตอนนี้ต่างคนต่างอยู่ในที่ของตน แต่ก็คิดถึงอยู่ ยังมีแรงบันดาลใจอะไรลึกๆ คุณสองคนยังรักกันอยู่เลย อยู่นิ่งๆ ในที่ของตัวเอง อยู่ด้วยความผิดหวัง อยู่ด้วยเรื่องราวเก่าๆ จะเดินไปข้างหน้าก็ไปไม่ได้หนึ่งเหรียญคือการเริ่มต้นนะคะ หนึ่งเหรียญคือการเริ่มต้น ดังนั้นนะ คู่ที่ ธาตุลมที่กำลังเจอปัญหาตอนนี้ ถ้าหากมันเกิดอะไรขึ้นฉับพลันเร็วนะคะ คุณควรจะมาพิจารณาใหม่นะคะ ถ้าคุณยังรักกันอยู่ ฝ่าย ชาวธาตุลมยังรักเขาอยู่ คุณควรจะใจเย็นลงบ้าง ถือดาบอยู่นะคะ ถือดาบอยู่ความระแวงนะ ความระแวง เกิดความไม่เข้าใจอะไรบางอย่าง แล้วต่างคนต่างมีอีโก้ หรือต่างคนต่างมีฟอร์ม เขาเดินจากคุณไป แต่คุณก็คอยช่วยเหลือเขาที่ผ่านมา อ้าว คุณก็ต้อง เอ้ย นะ ความรู้สึกของคุณมันก็เหมือนกับเกิดความระแวงมากกว่านะคะ ความไม่ชัดเจนหรืออะไร หรือมันมีอะไรเข้ามาแล้วคุณจริงเนี่ย ต่างคนต่าง รีบตัดสินใจ ทำให้หันหลังให้กัน ตอนนี้คุณก็ยังรักกันอยู่ ยังคิดถึงกันและกันอยู่ นะคะ ดังนั้นรอ ใจเย็นๆ แล้วลองพิจารณาว่าสิ่งที่ เกิดขึ้นน่ะ มันเกิดจากอะไรนะคะ สำหรับชาว มิถุน ชาวธาตุลมละกันนะคะ ชาวธาตุลมเนาะที่เราคุย ที่กำลังเจอปัญหาตอนนี้ ลองใจเย็นๆสักนิดนะคะ เราใจเย็นๆสักนิดเนี่ย เขาก็รอคุณอยู่นะ ต่างคนต่างรักกันอยู่ แต่ว่าอาจจะมีอะไรบางอย่างมรสุมชีวิตนะคะ แล้วก็เรื่องราวอะไรที่มันทำให้คุณสองคนนะ เกิดความผิดพลาด นะคะถ้าสองคนยังรักกันอยู่ก็ต้องใจเย็นๆมันไม่มีอะไรนะคะปรับความเข้าใจกันได้ความดียังมีให้กันและกันและที่สำคัญต่างฝ่ายต่างยังไม่อยากจะเลิกรานั่นเองนะจ๊ะก็ลองพิจารณานะสำหรับ ธาตุลม นะคะ และมาคุยต่อเรื่องของการทำงานแล้วกันนะคะอันนี้แม่หมอก็สลับบ้างอะไรบ้าง เรามาดูชุดที่3ธาตุลมเรื่องของการงานเป็นอย่างไรบ้าง ธาตุลมเรื่องของการงานเป็นอย่างไรบ้าง ช่วงนี้นะคะงานของชาวมิถุนตุลกุมบางท่านบอกอยากจะได้งานบ้างนะคะ เรื่องของงานนะเรื่องของงานแม่หมอเปิดขออนุญาตเปิดไพ่ก่อนนะคะ เรื่องของงานเป็นไพ่8ไม้เท้าตอนนี้เรื่องงาน มีให้แก้ไข งานก็เป็นเรื่องปกติเนาะงานที่เข้ามาก็มีให้แก้ไขคุณกำลังไต่ตรองพิจารณานะคะกับการทำงานคุณมีความเข้มแข็งเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวนะรู้สึกว่าคุณมุ่งมั่นกับการทำงานชาวธาตุลม คุณมุ่งมั่นกับการทำงานกำลังหาช่องทางหาสิ่งใหม่ๆเข้ามานะคะเพื่อปรับปรุงพัฒนาไปเรื่อยๆคุณหาช่องทางในการทำเงินนะคะในการสร้างรายได้มากขึ้นนะ โอกาสนะคะก็มีเรื่องให้คิดนะแต่คุณกำลังหาโอกาสให้กับตัวเองคุณกำลังมุ่งมั่นหาสิ่งที่ดีๆนะคะในการแก้ไขปัญหาชีวิตตอนนี้อาจจะเป็นเรื่องงานของคุณนั่นแหละการแก้ไขนะคะหรือว่าอยากให้งานของคุณดีขึ้นกว่าเดิมหรือว่าทำงานง่ายขึ้นกว่าเดิมนะคะหรือว่า อยากจะพัฒนานั่นแหละเนาะ ก็คิดนะคะจะเป็นเรื่องเงินเรื่องงานอย่างนี้แหละแล้วก็กำลังหาช่องทางในการหารายได้หาโปรเจกต์โครงการหรืออะไรดีๆที่กำลังจะเข้ามาจะก็ลงทุนก็ได้นะคะคุณอาจจะวางแผนในการลงทุน คุณกำลังวางแผนในการลงทุนแต่คุณก็ยังเครียดอยู่นะคุณก็ยังมีความรู้สึกกังวลแต่คุณยังเอ๊ะทำอะไรให้ดีให้มากกว่านี้ได้เงินมากกว่านี้นะคะ แต่นะไพ่นะคะไพ่ของคุณนั้น มีไพ่เด็กถือ เหรียญแล้วก็เดอะซันแล้วก็10ไม้เท้าคุณจะประสบความสำเร็จเด็กถือเหรียญ การงานของคุณจะดีคุณงานของคุณดีอยู่แล้ว นะพูดถึงการทำงานของคุณดีอยู่แล้วเพียงแต่ว่าคุณต้องการมากกว่านี้หรือต้องการพัฒนานะคะบางทีบางท่านอาจได้โยกย้ายอาจจะมีการโยกย้ายเคลื่อนที่ก็ได้นะคะได้ตำแหน่งงานที่ดีกว่า นะแต่คุณกำลังหาช่องทางในการที่จะพัฒนาหน้าที่การงานของคุณให้มากขึ้นบางท่านอาจจะมีงานประจำอยู่แล้วแล้วอยากจะหางานเสริมก็ได้นะคะวางแผนนะคิดหางานได้เลยนะคะลงมือทำได้เลยเนาะกำลังคิดวางแผนนะแต่ว่าคุณก็ต้องลองนะคะคุณก็ต้องลองหาวิธีนู่นนี่นั่นด้วยลองผิดลองถูกในบางอย่างนะคะหรือหาความรู้เพิ่มเติมมากขึ้นหรือว่าทดลองหานู่นนี่นี่ทำ ไพ่ Emperor ไพ่อัศวินไม้เท้าแล้วก็ไพ่เก้าไม้เท้าบางครั้งคุณก็รู้สึกอยากจะโยกย้ายอยากจะเปลี่ยนนะอยากจะวิ่งอยากหยุดคุณรู้สึกว่าอยู่กับที่บางครั้งคุณก็รู้สึกว่ามัน อยากได้มากกว่านี้นะคะกำลังหาช่องทางในการเดินทาง นะอยากไปรอบโลกหรือเปล่าต่างชาติต่างแดนหรือเปล่าในบางท่านนะทั้งหมดนะคะก็เป็นความรู้สึกณตอนนี้ในเรื่องของการทำงาน ตอนนี้ทุกอย่างอาจจะดีอยู่แต่คุณต้องการที่จะเพิ่มแค่นั้นเองหรือหาช่องทางคิดเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วเนาะแต่โอกาสจะไปได้ไหมโอกาสจะไปได้ไงแม่หมอขอไพ่หนึ่งใบให้กับชาวธาตุลมที่กำลังคิดนะคะหางานใหม่หาสิ่งใหม่ๆหรือมีการโยกย้ายอะไรอย่างนี้เป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วแต่ว่านะคะงานที่ทำอยู่ดีอยู่แล้วแต่บางท่านอยากโยกย้ายอยากเปลี่ยนทางอยากจะไกลมากกว่านี้ไปต่างถิ่นต่างแดนจะดีไหมขอไพ่หนึ่งใบนะคะขอไพ่หนึ่งใบ ตึ้งมันต้องรอเวลาสักหน่อยนึงนะ The Moon นะคะคุณคิดแล้วมันสามารถทำได้หรือเปล่า นะคะมันอยู่ที่ว่าคุณตรงนี้มันดีอยู่แล้วแต่คุณต้องพัฒนานะคะรับดาบให้คมดีไหมหรือว่าอยู่ตรงนี้แล้วมันยังไงมันมีอะไรที่สามารถยังกระตับกระเตื้อ สามารถขยับขยายได้ไหมตอนนี้คุณต้องดูทิศทางด้วยเพราะว่า The Moon เข้ามาเนี่ยเหมือนคุณคิดอยู่แต่มันยังไปไม่ได้หรือเปล่าปัญหาอุปสรรคยังมีนะคะห้าไม้เท้านะความคิดคนนั้นเป็นอีกอย่างคนนี้เป็นอย่างนึงนะคนในครอบครัวอยากให้เป็นแบบนี้เราเป็นแบบนี้คนเพื่อนร่วมงานเป็นแบบนี้เนี่ย นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็น judgment ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดจากการกระทำของเราทั้งนั้นเลยดังนั้นบางครั้งเราดีอยู่เราพร้อมดีอยู่เราก็ควรที่จะใจเย็นในบางเรื่องบางราวเราใจเย็นแก้ปัญหาไปก่อนในบางท่านอาจจะมีปัญหาเรื่องการทำงานอย่างเงี้ยนะคะก็ต้องใจเย็นก่อนนะถ้าเรายังไม่มีที่ไปหรือว่าเราไปสมัครงานที่ใหม่แล้วหรือว่าโอกาสของเรายังไม่ได้ก็ต้องใจเย็นๆมันอยู่ที่ judgment อยู่ที่สภาพรอบตัวเราด้วยนะดังนั้นเราต้องเผื่อใจ นะคะแล้วก็เผื่อใจแล้วก็หาที่จะปรับเปลี่ยนแก้มุมมองแก้ความคิดแล้วก็จะทำยังไงให้มันจะอยู่ตรงนี้แต่อยากจะทำให้มันดีขึ้นคุณก็หางานเสริมงานอะไรหรือเปล่าหรือว่าคุณอยู่ตรงนี้แล้วมันไม่ไหวจริงๆเราต้องไปต่างประเทศต่างแดนนี้กูก็ต้องลงมือทำนะคะไม่ใช่ว่าคิดอย่างเดียวนะคิดอย่างเดียวมันก็จะ ไม่สามารถที่จะเดินไปได้นี่ไพ่บอกว่าคุณอาจจะคิดคนเดียวหรือปัญหาอุปสรรคมันเยอะหรือเปล่า นะตอนนี้มันก็เลยตัดสินใจที่ยังเคลื่อนไปไม่ได้ ขออีก2ใบนะเนี่ยมันเป็นความคิด มันเป็นความคิดเราคิดไปเองหรือเปล่า นั่นเองนะคะ โอเคเนี่ยประตูยังปิดอยู่นะสำหรับคนที่อยากจะไปไกลมากกว่านี้นะคะ แต่สำหรับงานของเราดีอยู่แล้วก็ลองพัฒนาหรือหาช่องทางในการสร้างรายได้มากขึ้น หาโอกาส นะคะมากขึ้น อันนี้จะเป็นไปในทางที่ดีแน่นอนสำหรับชาวราศีธาตุลมทุกท่านนะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอเนาะก็ขอขอบคุณจริงๆนะคะ โอกาสหน้าเราพบกันใหม่ วันนี้แม่หมอขอตัวไปก่อน สวัสดีค่ะ